มามึงต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกเว้ย
ถ้าผมจะไปหาสาวๆอ่ะคนไปที่ไหนครับ
อ่านี่จะจะมีสาวมีแต่สาวพี่อา
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากูไม่เคยเที่ยวต่างแดนคนเดียวเลย ปกติไปแต่กับเพื่อนกับพี่ตลอด และนี่จะเป็นมหากาพย์เที่ยวต่างประเทศคนเดียวครั้งแรก
ไม่มีตังค์ไม่รู้จะไปยังไง
และไม่มีแผนด้วย กูเลือกเป็นประเทศที่น่าจะกินง่ายอยู่ง่ายหน่อยอย่างลาวเว้ยเพราะแน่นอนครับมึงเขาน่าจะเข้าใจภาษาไทย อย่างน้อยมันเหมาะสำหรับการซ้อมเที่ยวคนเดียวได้ดี เริ่มจากการจองตั๋วไปลงเวียงจันทน์กูนี่ก็จองไปวันต่อวันเลย เริ่มออกเดินทางที่สนามบินสุวรรณหงส์กระเป๋าเป้ใบเล็กๆ ไม่รู้ไปกี่วันเหมือนกันยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีที่พักไม่มีแผนในหัวด้วย คิดว่าอย่างน้อยถามเพื่อนที่ไทยที่เคยมาได้ และก็ยังใช้บริการเล้าในสนามบินอยู่ดีสำหรับคนมีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการเข้าฟรีครับ และก็ถึงเวลาของเครื่องที่จะออกแปลกตาตรงเครื่องบินเว้ยมึงตั้งแต่พนักงานที่เช็คอินละเป็นเครื่องบินใบพัดนะคะ ตอนแรกไอ้กูก็งงเครื่องบินอะไรวะเครื่องบินใบพัดพอมาเห็นของจริงเออใช่แล้วล่ะ vintage old school จ้ะแล้วพอมาถึงสนามบินเวียงจันทน์เอาแล้วล่ะอย่างแรกคือตอมอก่อนละบ้าแล้วกูไม่มีแผนแล้วกูจะเขียนยังไงที่พักยังไม่มีเลยพอดีไปเจอพี่เก่งทัชยะและทีมงานก็เลยถามไปแบบตรงๆเลยพี่ผมต้องเขียนว่าอะไรผมไม่มีอะไรเลยและเขาก็ดีมากเหมือนเอาข้อสอบให้กูนั่งลอกเลยแล้วก็ผ่านตมเข้าไปได้เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างง่ายเว้ยเอาแล้วล่ะปัญหาถัดไปจะไปโรงแรมยังไงแต่ได้ที่อยู่โรงแรมจากเพื่อนมาแล้วเหลือแต่ว่าจะเดินทางไปยังไงที่นี่มี Grab ไหมแต่อย่างแรกที่มึงต้องมีก่อนเลยคือสตังค์ครับ mindset อย่างหนึ่งคือต้องมีตังค์ไว้ก่อนไปครับเข้าพื้นที่แลกเงินเลยมึงครับ
อยู่ดีก็มีตังค์หกล้านอยู่ในกระเป๋าอะ
หมื่นหนึ่งที่ไทยอยู่ที่นี่มึงมีหกล้านเอาดิต่อไปนี้มึงต้องเรียกว่าสุลต่านโจละก็คือเงินมันเฟ้อจัดและค่าเงินที่นี่เป็นกีบเลยและพอแลกตังค์เสร็จแล้วไปแบบง่ายๆเลยแท็กซี่สนามบินครับเข้าที่พักหาที่ซุกหัวนอนก่อนเก็บกระเป๋าเสร็จเดี๋ยวออกไปล่องเลยสำหรับกิจกรรมถัดไปต้องแดกข้าวก่อนสำหรับช่วงแรกอะที่นี่กูยังไม่รู้ว่าเขาเดินทางกันยังไงเว้ยกูก็เลยเดินก่อนเลยก็เป็นกิโลอยู่เหมือนกันและมื้อแรกของที่นี่ครับมึง
มื้อแรกในลาวครับ แม่งบะหมี่เกี๊ยวชัด
บะหมี่เกี๊ยวเฉย กูถามพนักงานโรงแรมของที่นี่แล้วว่าอะไรอร่อย เขาก็บอกว่าไม่ค่อยมีอะไรเด่นนะใกล้คล้ายๆกับที่ไทย แต่ก็เอาตามนั้นแหละ เรื่องกินไม่ค่อยเรื่องใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ไม่อร่อยกว่าไทยก็ค่อนข้างเคืองนิดนึง เสร็จแล้วก็เดินต่อไปที่ตลาดริมแม่น้ำครับสำหรับช่วงเย็นช่วงหัวค่ำแบบเนี้ยกูไม่ค่อยได้ทำอะไรเว้ย เพราะว่ากูมาคนเดียวไง จะไปถ่ายรูปวงรูปวัดก็ไม่ใช่สไตล์สักเท่าไหร่ กินข้าวเสร็จก็นั่งร้านกาแฟรอมืดอะและพอถึงเวลาเท่านั้นแหละ กูได้แอปเรียกรถละ คือแอป InDrive เว้ย มันเป็นแอปเหมือน Grab ของที่นี่ แต่มันถูกมาก คือกูนั่งรอบละสิบบาทยี่สิบบาทอะมึง และบางทีเป็นสิบกิโลกูยังจ่ายไม่ถึงร้อยเลย คือเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับที่นี่มึงตัดไปได้เลยเพราะถูกมาก ค่าเดินทาง ค่าแอลกอฮอล์ค่าข้าวถูก และก็มาถึงช่วงเวลาของการปาร์ตี้ของกูเอง กูไม่มีแผนจะต้องทักไปถามเพื่อนที่เคยมาเว้ย กูไปไหนได้บ้างครับเนี่ย เข้าสู่แลนด์มาร์คแรกร้านโกดัง
เฮียพี่แบงค์ไอ้สัตว์เพลงไทยจัด
และแปลกใจตรงอย่างหนึ่งร้องเพลงไทยด้วย ก็คือร้านนี้ร้องเพลงไทยแทบจะทุกเพลงเลยดีกว่า เพราะฝั่งบ้านเขาเสพงานของบ้านเราเว้ย ก็ถือว่าดีอยู่นะร้านนี้สำหรับใครที่อยากมานะ แนะนำเลย เบียร์ถูกดนตรีดี และถ้ามึงคิดว่ากูจะจบแค่นี้ไม่ใช่ครับ ไปกันต่อวันแรกกูเอาสุดป้ายเลย คือที่ไหนที่เพื่อนกูแนะนำกูจะไปทุกที่เลย
อันไหนคนเยอะกว่าไปนั้นอ่ะ
ผมให้สองต่อ
ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่พาผมย้ายเลย
และถ้าร้านที่เพื่อนกูแนะนำปิดกูจะไปต่อที่อื่น ให้คนขับรถของที่นี่แนะนำเลย
ไม่ได้วะ
เพราะว่ามันถูกอะกูจ่ายได้สำหรับค่าเดินทางกับมอเตอร์ไซค์วินวนไปหาร้าน
กินข้าวไหมอ่ะผมเลี้ยงไปไปกินข้าวกัน
กินรอบเมืองยังจ่ายไม่ถึงร้อยเลยครับมึงและมาสุดที่ป้ายนี้เว้ยอันนี้คือผับแบบเต็ม steam เลยเห็นคนขับรถเขาบอกว่าชื่อออสการ์แล้วกูเพิ่งเคยเที่ยวผับคนเดียวด้วยหงอยเหงาจัดที่นี่เก็บค่าเข้าประมาณ สองแสนกีบเว้ยมึงแต่เบียร์มึงไม่อั้นครับ มึงจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ก็คือยังชิลอยู่ก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทและนี่คือบรรยากาศข้างในครับมึงตามคลิปนี้เลย และคนที่นี่ respect คนไทยนะเว้ย กูก็ยังหาเหตุผลในเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันอย่างกาดใช่ปะเห็นกูนั่งคนเดียว พอรู้ว่ากูเป็นคนไทยเท่านั้นแหละ พากูล่องเลย กูนี่ก็เขินจัดไหว้ทุกโต๊ะเลย เอาบรรยากาศความนอบน้อมของคนที่นี่มาฝากด้วยมึง
ทำงาน ทำงาน ทำงานรักษาเกียรติขององค์กร แล้วน้องชื่ออะไร ไม่ได้ ทำงาน
แล้วก็ปิดจ็อบกับห้องนอนไว้
Okay, let's go.
และวันนี้เป็นวันที่สองของประเทศเราสำหรับกิจกรรมที่วางแผนไว้ไม่มีก็คือว่างเปล่าจัดไม่รู้จะทำอะไรถ้า routine ในชีวิตก็ออกไปหากาแฟกินคือตอนกลางคืนมันก็มีที่ปาร์ตี้ให้ไปเยอะแต่ตอนกลางวันเนี่ยดิมึงคือกูไม่รู้จะทำอะไรเลยก็ยังถามเพื่อนอีกเหมือนเดิมว่าถ้าเหงาต้องไปไหนวะเพื่อนกูก็แนะนำให้ไปวังเวียงเลย
นี่ถามวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนไอ้วังเวียงใช้เวลาไม่นานนะชั่วโมงเดียว
ทริปต่างประเทศคนเดียวทำไมกลายเป็นทริปไร้แผนก็ไม่รู้กลับที่พักไปถามพนักงานก่อนเลยว่าจะไปที่วังเวียงยังไง
นี่ใจกลางเมืองปะ
ใช่ค่ะใกล้กับตลาดมืดตลาดมืด
เขาขายอาวุธกันเหรอ
เขาก็บอกว่ามีประมาณสามวิธีการเดินทางเว้ยรถไฟรถบัสรถแท็กซี่ไวสุดนิยมสุดก็คือรถไฟแต่หมดรอบสุดท้ายบ่ายโมงและนี่จะบ่ายสามแล้วส่วนรถบัสก็เช่นกันครับหมดเหลือวิธีเดียวและแพงสุดซะด้วยแท็กซี่ครับมึงแต่ก็ต้องยอมเพราะมันเหงาจริงๆอะอย่างน้อยไปอยู่นู่นก็คงได้เห็นอะไรใหม่ๆ
กันชาติ
ระยะเวลาการเดินทางก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งและนี่คือวังเวียง
ห้องพักครับทุกคนโอเคคือละพันอะเปิดออกไปเป็น
และวังเวง
ของวังเวง
มันเป็นสายกิจกรรมเลยเว้ยที่เนี่ยถ้าเกิดมากับแก๊งคงมีอะไรทำเยอะพี่แท็กซี่ก็ใจดีวนรถช่วยกูหาที่พักก่อนกลับกูก็เลยเลี้ยงข้าวเป็นงานตอบแทนเว้ยเสร็จแล้วได้ที่พักก็เก็บของแล้วออกไปปาร์ตี้แอลกอฮอล์บอยของแท้เลยร้านแรกไปจุ่มที่บาร์เว้ยดีอยู่นะพอไปนั่งคนเดียวหน้าบาร์พนักงานก็ take care ดียิ่งรู้ว่าเป็นคนไทยก็คุยกันยาวอยู่ที่นี่เป็นบาร์เล็กๆที่ผู้คนค่อนข้างดีแต่เจ้าของร้านเขาไม่ให้กูโฆษณาเว้ย
ที่ลาวมีแล้ว
มี ladyboy ด้วยเหรอ
นี่แต่ว่าไม่มีหำ
พอจบจากร้านนี้ก็ไปต่อ signature ที่เพื่อนกูส่งให้ที่นี่ก็เป็น feel ผับเลยชื่อซากุระบาร์คนทำรีวิวเยอะแล้วนะ และหลังจากนั้นกูก็นอนเลยและกูจะอยู่ที่วังเวียงสองคืนก่อนกลับไปเวียงจันทร์
ถือว่าใช้คุ้มอยู่เหมือนกันชีวิต คนสุดท้ายจืดจัดเจอ เอฟ ซี เฉย
วันนี้อยู่ที่วังเวียงและหาอะไรทำแบบวังเวงในช่วงเช้ามึงหาอะไรทำได้เลยนะคือมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากหลายๆช่องอะทำไว้แล้วสำหรับที่นี่และถ้าจะถามว่ากูทำอะไรอะนะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเช้าตื่นมานั่งกินกาแฟแล้วก็ถามฟอนต์ที่โรงแรมว่ามีอะไรให้ทำบ้างสรุปแล้วได้ล่องเรือไปรอบหนึ่งเว้ยและตอนกลางคืนไปกันที่เดิมเลยแล้ววันนี้ after party หลังจากร้านปิดพนักงานของร้านเนี้ยพากูไปต่อในผับผับหนึ่งที่วังเวียงเว้ยกูจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ได้เลยว่าที่นี่เด็กเยอะมากคือมันต่างจากบ้านเราตรงที่เด็กอายุไม่ถึงสิบแปดสามารถเข้าผับได้กูก็ไม่รู้อะไรเรื่องนี้เหมือนกันแต่รู้ว่าแปลกตามากถือว่าได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็ตัดจบสำหรับวันนี้ เดี๋ยวกูจะกลับไปที่เวียงจันทร์ต่อเว้ย เพราะอีกวันหนึ่งหลังจากนี้มันมีงานด่วน ยังไงกูต้องกลับไปขึ้นเครื่องที่เวียงจันทร์อยู่แล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จ และนี่คือการแชร์การเดินทางมาวังเวียงแบบถูกต้องเว้ย คือมันถูกต้องตรงที่มันไม่แพงแล้วมันก็นั่งสบายด้วย มันคือรถไฟความเร็วสูงมั้งจากวังเวียงไปเวียงจันทร์ เราสามารถถามพนักงานโรงแรมให้เขาไปส่งที่สถานีรถไฟได้เลย และใช้เวลาพอๆกับแท็กซี่เลยชั่วโมงกว่าๆแต่ถูกกว่าประมาณหกเท่าได้เว้ย
สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว
และกลับมาแล้วครับมึงสมสารกลับไปขอที่พักเดิม มึงพนักงานที่โรงแรมนี่ดีกับกูมากนะ คือมันมีช่วงวันที่กูไม่ได้นอน
ที่เก็บสัมภาระใส่กระเป๋าเรียบร้อยค่ะไม่มีอะไรข้างในสำคัญนะ
เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มี
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือตัวผมนะพี่
ก็คือไอ้วันที่กูไม่ได้นอนอ่ะ ผมฝากไว้ได้ไหม ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะกูไม่รู้นะ แต่ที่นี่ให้ได้ไงไม่รู้
ได้ห้องไหนครับรอบนี้ได้ห้องเดิมเหรอ ได้ครับพี่ไปห้องเดิมก็ได้
กูก็เลยมองว่าที่นี่น่ารักกับกูจัดเลย ก็เลยได้พักที่เดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ตี้วันสุดท้ายละ วันนี้พอจะมีแผนแบบพอสมควร ช่วงบ่ายๆกูไปเดินห้างแถวนี้เพื่อหาอะไรกิน
เอาละกูลุยแล้ว
และระหว่างเดินเหมือนจะเจอครับคอนเทนต์ให้ถ่ายรูปกับสาวๆน่ารักที่ลาว
สวัสดีครับอ่าผมมาจากประเทศไทยอ่ะคุณสองคนแบบเท่มาก ผมขอถ่ายรูปได้ไหมอ่า Can I take your photo? You look
พูดไทยได้ค่ะ
โอ้พูดไทยได้เหรอ
ได้
และกูไม่ได้ทำเรื่องนี้นานรวบรวมความกล้าอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ได้น้องสองคนมาอยู่ในคอนเทนต์ครับมึง
คุณสองคนชอบไปไหนกัน
ส่วนมากจะเป็นโกดัง
แล้ววันนี้ไปเที่ยวไหม วันนี้เราจะได้เจอกันอีกไหม ครับ
ไปต่อกันที่ร้านข้าวประจำห้างนี้ และเป็นร้านอาหารไทยด้วย เดินเข้าไปต้อนรับกูดีจ้ากูก็จัดของ basic ที่ตอนกูอยู่ไทยแดกได้กระเพรากับต้มยำมาครับมึงเพราะพนักงานที่ต้อนรับกูแนะนำกะเพราที่ไม่มีใบกะเพราเว้ยกูก็งงดิว่ามันใช่เหรองั้นลองเลย
แดกแล้วนะ มึงเรียกกะเพราเขาเรียกพริกเผา
จริงๆอร่อยนะเว้ยแต่ถ้าจะเอาจริงๆมันเหมือนกับพริกเผาบ้านเราเว้ยเพราะมันเป็นกลิ่นโหระพาและเหมือนจะได้กลิ่นพริกเผาด้วยแต่กูก็กินหมดอยู่เพราะมันไม่แย่เลยไปครับถึงเวลาของชั่วโมงปาร์ตี้คือสุดท้ายกูอยู่ที่ร้านเดิมโกดังแต่วันนี้เหมือนมีอีเวนต์เฉยวงไทยมาเล่นครับ
Yesterday มึงดูซะก่อน มึงไม่เห็นหรอกเพราะเขาอยู่ในใจกู
และวันนี้กูบอกได้เลยนะแทบจะเป็นวันที่กู happy สุดละในขณะที่กูนั่งดื่มนั่งฟังเพลงอยู่คนเดียวมีคนรู้จักกูแล้ว
นี่คือฝั่ง เอฟ ซี กู
นิสัยดีจัดเคยดูช่องกูชวนกูลงมาตี้ที่โต๊ะเขาเลยและจากนั้นพอเรามีเพื่อนคุยอ่ะมันก็ยาวละเพราะช่องกูกูเชื่อว่าดึงดูดแต่คนดีๆแน่นอนคราวนี้มันยาวจนร้านปิดเลยคือทำไมมึงเพิ่งมาเจอกับกูวันสุดท้ายแทนที่จะเจอกันวันแรกแต่ไม่มีใครรู้หรอกมึง
แต่ก็ดีตรงที่มีคนรู้จักเรานะ จะได้ไม่เหงาไง ทริปต่างประเทศไม่มีแผนเลยเลยทุกคน ไม่รู้จะไปยังไงด้วย
อีกวันหนึ่งต้องกลับแล้วกว่าจะได้นอนก็ประมาณเกือบตีห้าและกูต้องขึ้นเครื่องประมาณสิบโมงครึ่งเว้ยเกือบตื่นไม่ทันแต่ก็รอดชีวิตกลับมาได้
แค่จำเวลาผิดชีวิตก็เปลี่ยนสภาพกูแม่งไร้วิญญาณจัด
สรุปคร่าวๆสำหรับทริปกูนะถ้ามาเที่ยวที่นี่ต้องมีแกล้งครับมีอะไรให้ทำเยอะมากและของถูกและถ้าจะหาประเทศที่
ด้วย
respect คนไทยมึงไปที่นี่เลยใครกลัวเรื่องไปประเทศนู้นประเทศนี้เหยียดเยอะๆมึงไปลาวเลยเพราะเขาน่ารักกับคนไทยมากรวมๆคือดีเลยแล้วกูชอบวันสุดท้ายสุดกูมีเพื่อนให้คุยนู่นคุยนี่ได้บ้าง
ก็สำหรับวัฒนธรรมที่นี่ก็ผู้คนดีนะ คือ nice มาก แล้วเขาก็ชอบคนไทยด้วยที่นี่ น่ารัก
เดี๋ยวไว้ไปซ้ำเติมนะและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า thank you อ่ะ